พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่ 95 บทเชิญชวนให้นมัสการและเชื่อฟังพระเจ้า มาเถิดให้เราร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระยาเวห์ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายศิลาแห่งความรอดของเรา ให้เราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่ง และทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย ที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงของภูเขาก็เป็นของพระองค์ด้วย ทะเลเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างมัน และแผ่นดินก็เช่นกัน เพราะพระหัตถ์ของพระองค์ปั้นขึ้น มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจกระด้างกระเดื่อง อย่างที่เมริบา อย่างวันที่มัสสาในถิ่นทุรกันดาร เมื่อบรรพบุรุษของพวกเจ้าทดลองเรา และพิสูจน์เรา ถึงแม้พวกเขาได้เห็นกิจการของเรา เราเกลียดชาติพันธุ์นั้นอยู่ 40 ปี และว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่มีใจหลงผิด และพวกเขาไม่รู้จักทางของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิญาณด้วยความกริ้วว่า พวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรา พระธรรมสดุดี บทที่ 96 สรรเสริญพระเจ้าผู้เสด็จมาพิพากษา จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ จงประกาศการช่วยกู้ของพระองค์ทุกๆวัน จงเล่าถึงพระสิริของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ท่ามกลางชนทุกชาติ เพราะพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และทรงสมควรรับการสรรเสริญอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเป็นที่เกรงกลัวเหนือพระทั้งปวง เพราะพระทั้งปวงของชนชาติทั้งหลายเป็นรูปเคารพ แต่พระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ พระสิริและความสง่างามอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระกำลังและความงามอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ โอตระกูลของชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติและพระกำลังแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ จงนำของถวายมายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์ จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงตัวสั่นเฉพาะพระพักตร์พระองค์ จงกล่าวท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่า พระยาเวห์ทรงครอบครอง พิภพถูกสถาปนาแล้ว จะไม่สั่นคลอนเลย พระองค์จะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม จงให้ฟ้าสวรรค์ยินดี และแผ่นดินโลกเปรมปรี ให้ทะเลกับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นคำราม ให้ทุ่งนากับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นลิงโลด แล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดี เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมา เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลก พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม และจะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์